เสียงลิฟต์แม่ง
Daniel, it's the key.
ฟังนะแดเนียล
This will remove the barrier between life and death. You don't need to fear anything anymore, Daniel. Not even death.
G, what happened to the world?
The nineteen ninety-eight Curien Mansion case happened, I suppose. That project was a threat to humanity itself. Your father and I put a stop to it, though.
มันจะเกี่ยวกับซีรีส์ Resident ไหมครับเนี่ยทำไมมันเชื่อมโยงมาที่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดเลย มันอาจจะมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่เอ่อแรคคูนซิตี้ก็เป็นได้นะ พวกแบทแมน คูณสอง ยิงเหรียญ ยิงเหรียญอย่างเดียวไม่สนใจ ตอนนี้คือยิงเหรียญอย่างเดียวเลย โอ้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 ตัวอะไรวะ
Let's go down.
อืมออกมาต้อนรับกูเลยนะพวกมึง
I can't believe I'm doing this.
โอ้ my god มีหัวใจอยู่แค่สองดวงเท่านั้นครับ เราจะทำอะไรเราต้องคิดให้ดีๆ พวกสกายตึก เฮ้ยเรามีไฟฉายเว้ยมีไฟฉายเหรอวะ มันไฟ เอาอีกแยะเอาอีกแยะเอาอีกแยะตะลุงนี่เอาอีกแยะ
Lisa, back me up!
อุ้ยอ้าว ไม่ได้โบนัสเลย เฮ้ย กำลังอร่อย มันกินอะไรวะ สยบสยองอ้าวเดี๋ยวก็มีไฟฉายเดี๋ยวก็ไม่มีไฟฉายอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ยอย่าอย่าอย่าขอร้อง โอ้อ้อ เย็ดโด เหลือดวงเดียว เอาแล้วอ่าฮะเริ่มใหม่ได้ไหมเอาเริ่มใหม่ได้ <laughs> เริ่มใหม่ได้ไหม เล่นเล่น PC นี่แม่งก็ดีอย่างอ้าวอะไร คือถ้าตายแล้วไม่ต้องหยอดเหรียญเพิ่มครับ เล่นเกมตู้เนี่ยไม่ต้องหยอดเหรียญ แดกตังค์แดกตังค์เอาอีกแก
Out of my way!
ไอ้ลุงนี่มึงทำอะไรเป็นบ้างวะเฮ้ย
Good job.
โอ้โหทำอะไรไม่เป็นเลยหรือไง จอบ กระโดดแหย่งแย่งกระโดดแหย่งแย่งเข้ามาใช่ไหม เราเข้ามาทำไมที่นี่วะ อ่าไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก นะวะ เอากูยิงกูยิงอะไรเนี่ย ฮือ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  โอ้โห เอาเอามันออกก่อนครับทีวีทีวงทีวงทีวี นี่นี่นี่เอาได้เหรียญได้เหรียญด้วย คิติคอนเลยเมื่อกี้ ทำไมค้างคาวมันต้องมาโจมตีเราด้วยครับ ไอ้อ้วน ยิงพุงมันยิงพุงมัน รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นบอสนะครับเป็นบอสเอ่อเป็นบอสเอ่อ
Oh man!
เอ่อโอ้แมน
What is this place?
ใช่ผู้ชายใช่
Some sort of feeding ground?
มันน่าจะ เป็น ต้นไม้นะต้นไม้ นั่น
Ah.
ประตูปิดเอง พี่ป๋องประตูปิดเอง
Get ready.
อ๋อไม่ใช่ต้นไม้มันเป็นไอ้นี่นี่หว่า ด้วง ไม่ใช่ด้วง ไอตัวตุ่นเออช่างมันเถอะยิงก่อน ยิงก่อนยิงก่อน จังหวะนี้ไม่มีอะไรมาก ยิงอย่างเดียวครับ พยายามยิงที่มือข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็เท้าสองข้างมัน เอาเอาเขย่าอีกเขย่า ดิสโก้มึงดิสโก้ดิสโก้ดิสโก้ มันมาแล้วมันมาแล้ว ดิสโก้ดิสโก้โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเฮ้ยรู้เรื่องเลย ตบ ตบใช่ไหม ไม่ได้แดกหรอก รู้ไหมคุยอยู่กับใคร มึงก็วิ่งเร็วๆหน่อยได้ไหมวะ มันมาแล้วเห็นไหมเล่า ยิงมือมันยิงมือมันยิงมือมันโอ้โหโอ้โหอย่างเร็วอย่างเร็วเลย ยิงมือมันยิงมือมันยิงมือมัน มึงอืม อืม อืมมาแล้ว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 ว้าย ไม่ต้องตกใจครับผมรับมือได้ ไม่ได้กลัวเลยนะครับเนี่ยบอกตรงเลยไม่ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยเนี่ยโอ้โหสบายสบายมาก เขย่า มึงเขย่าเยอะเหลือเกิน <coughs> โอ้ ไกลเกินไปปะเนี่ย อืมอืม มือพังสิมึง ยิงยิงสามสาม อือหือตาย เออกระแทก อ้อ
Had enough yet?
พอได้แล้วใช่ไหม เอ้ยหูได้แรง S ครับ ยอดโบนัสโบนัสไลฟ์ โอ้โหสองดวง ไปเลยไปเลย
So, you and my father stopped Curion's plans, right?